อานิสงส์ของการสรงน้ำพระ
ที่แล้ว
ติดให้ด้วยนะเรายินดีเรายินดี เมื่อเช้าออกจากสี่แยกเฉลิมลาภ ต้นกล้วยเรายังไม่ออกดอกเลยตอนนี้ดอกบานสะพรั่งเต็มแล้วนะจะเริ่มเต็มแล้ว นะขอบคุณมากๆนะครับอานิสงส์ของการสรงน้ำพระนะครับนะก็ศรัทธาของเรานะครับนะสรงน้ำพระก็เหมือนกับว่าเราได้ร่วมไม้ร่วมมือร่วมใจกัน ได้ทำความสะอาดพระวรกายของ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าให้
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ตั้ง
สะอาดกาย
ไม่ได้ตั้งธูปตรงร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วตั้งค่ะเพิ่งตั้งวันนี้ค่ะ
ปราศจากมลทิน ตั้งแล้วฮะที่สี่แยกเมื่อกี้ผมมา ตั้งแล้วฮะ แต่วันนี้เรามาบริการ นะรถบุญของเรามาบริการ
ใช่
ถึงหน้าบ้านนั่นเลยถึงหน้าบ้านนั่นเลยอานิสงส์เย็นกายเย็นจิตทำอะไรก็ราบรื่นนะฮะ
พ่อน้อยค่ะ
สวรรค์ในอกสวรรค์ในอกชั้นดุสิตเลยชั้นดุสิตเลยนะครับนะได้แน่ๆนะครับนะอันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะเขา สรุปแล้วในตำรานะ ไปศึกษาค้นคว้ามา
ขอให้โชคดีนะคะสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
ว่า อานิสงส์สรงน้ำพระเนี่ยได้สวรรค์ชั้นไหนเขาบอกชั้นดุสิตชั้นดุสิต ผมก็ไม่มีเวลาไปอ่านว่าชั้นดุสิตมันจะสุขขนาดไหน <laughs> แต่สรุปว่าสวรรค์น่ะสุขแน่ๆนะ มีต้องหลายชั้นนะ ขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งสัญญาณว่าขอสรงน้ำพระหน่อยนะอ้าวจัดให้จัดให้ อานิสงส์แห่งการสรงน้ำพระก็อย่างที่บอกนะครับนะทำให้เย็นกายเย็นใจนะทำอะไรก็ราบรื่นมีความสุขความเจริญ ต่อตนเองต่อครอบครัวนะต่อสังคมไทยโดยส่วนรวม นะ
ค่ะส่งได้เลยค่ะ
สงได้เลยจะมี สรงน้ำพระพุทธรูปแล้วก็สรงน้ำรูปหล่อหลวงพ่อน้อยนะ แล้ววัน ที่17ก็ไปสรงน้ำพระสงฆ์นะ ซึ่งอานิสงส์ก็จะได้เหมือนกันนะครับนะได้เหมือนกัน
ตักบาตรทำบุญพระธรรมคำจุนให้จิต
รดน้ำก็ลดคนนะ พระก็สงฆ์นะสรงน้ำพระพุทธรูป รูปหล่อหลวงพ่อน้อย เอา อานิสงส์ก็ได้ แน่ๆเลยปุ๊บเลย เย็นใจเย็นจิตเย็นใจเย็นจิตนะ
พ่อน้อยวัดธรรมศาลานะคะ
เย็นใจเย็นจิต
สาดน้ำบรรจง
เกิดสวรรค์ในอก
การเล่นทุกภาค
ชั้นดุสิตเลยนะ เหมือนกับเราได้อยู่สวรรค์ชั้นดุสิต นะ
ใจสืบ
เพราะว่าเรามีจิตศรัทธาในการที่ สรงน้ำพระพุทธรูปก็คือได้สรงน้ำพระพุทธเจ้านั่นแหละนะครับนะ ให้ท่าน ให้พระวรกายของท่านมีความสะอาดปราศจากมลทิน
เวียนมาเป็น
เขาเรียกว่า เถราภิเษกนะพิธีเถราภิเษกนะ ตกใจแล้ว เอา เบียร์ไม่ต้องเปิดนะ
เดี๋ยวจะลงกระเป๋า
บอก ไม่ใช่ เห็นถือขวดเบียร์ไปทางไหนเนี่ย
เบียร์ไปทางนี้
แม่ ขายดีจริงๆนะ ขายดิบขายดีไม่ได้ขายดิบขายดี ขายขนมนะนี่ขายกล้วยนี่นะ
เอาไหมคะกล้วย
เอาไว้ก่อนเอาไว้เถอะนะ
สุขสันต์เบิก
ขอบคุณค่ะ
อ้าว
อันนี้ไม่สวยเดี๋ยวเปลี่ยนก่อน
วัย
ไม่เป็นไรค่ะมากิน
กล้วยนี่เป็นสุดยอดผลไม้ไทยเลยนะ เพราะเราเติบโตมาด้วยกล้วยทั้งนั้นแหละนะ
น้ำดำ
พอโตมาแล้วลืมกล้วย
รวมลูกรวมหลาน
นะ ทำอะไร
ผู้สูงอายุ
ยังไม่ให้ติดขัดบอกว่าของกล้วยนะเพราะฉะนั้นกล้วยนี่มีประโยชน์มากนะมีประโยชน์มากเชิญเลยเอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนะ รถบุญมาแล้ว อ้าว รถบุญมาแล้ว
ใจเบิกบานสงน้ำพระพุทธพระสงฆ์
เชิญนะครับนะมาสรงน้ำพระพุทธรูปนะ
เน้น
สรงน้ำพระพุทธรูปและสรงน้ำรูปหล่อหลวงพ่อน้อย
สร้าง
เกจิอาจารย์นะครับที่มีพระบารมีมีพระบารมีนะ มีคุณพระบารมีนะ
สงกรานต์
พวกเราบูชาทั้งพระพุทธรูปทั้ง รูปหล่อหลวงพ่อเนี่ยทำให้
ทางนี้
มีความเจริญนะ ร่มเย็นนะร่มเย็นนะจะทำมาค้าขาย นะประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่จะมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะก้าวหน้า เชิญครับเชิญครับสงกรานต์สงกรานต์ อ้าวโชเฟอร์อย่าเพิ่งไป นะ แม่บ้านนี้คึกคัก นะรับปีใหม่ไทย มาทุกปี ถ้ายังมีกำลัง นะจะมีกำลังเรามาทุกปีนะครับนะ เชิญครับเชิญครับนี่นะครับนะ อานิสงส์เกิดทันทีนะอานิสงส์เกิดทันทีเพราะว่าเราได้ มีส่วนนะครับมีส่วนในการที่จะ ได้ สรงน้ำพระพุทธรูปเนี่ยเหมือนกับได้ชำระ พระวรกายของพระพุทธเจ้าให้มีความสะอาดปราศจากมลทินนะ อานิสงส์เราก็จะได้รับทันทีที่เราทำก็คือมีความเย็นใจ เย็นกายนะครับนะจะทำมาค้าขายอาชีพใดๆก็แล้วแต่เราก็จะมีความราบรื่นนะฮะ เพราะคำว่าน้ำนั้นประโยชน์คุณค่ามหาศาลอยู่แล้วนะครับนะ รวมทั้งการ สรงน้ำรูปหล่อหลวงพ่อน้อยนะครับซึ่งถือว่าเป็นสาวกนะขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับก็จะได้บุญกุศลเช่นเดียวกันนะครับนะเกิดสวรรค์ในอกนะครับอยู่นู่นละนะเทียบเท่ากับสวรรค์ชั้นดุสิตเลยนะครับนะมหาสงกรานต์ปีนี้นะครับนะ กองบุญมาแล้วนะครับรถบุญของเรานะครับโดย ท่านรองนายกเทศบาลตำบลธรรมศาลานะครับท่านโสพลเพชรสุภาพพบสุภาพเป็นโชเฟอร์เองเลย
ได้หลวงพ่อว่า
ได้ฮะได้ฮะ
ทำบุญ200
เอา200ให้2 องค์ <laughs> นะอ้าวจะ ท่านรถเก๋งเมื่อกี้ได้พระไปยังมีบารมีหลวงพ่อน้อยให้ด้วยมีหลวงพ่อน้อยให้ด้วยมาเอาไปบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล เดี๋ยวท่านสทบุญเรือนเอาพระ ขอบคุณนะครับนะ ปีนี้สงกรานต์ปีใหม่ไทยนะครับนะ เราก็ปีใหม่สากลเมื่อมกราที่ผ่านมา ก็เจริญรุ่งเรืองกันระดับหนึ่ง ตรุษจีนที่ผ่านมาก็ปีใหม่จีนก็รุ่งเรืองกันระดับหนึ่งเอาปิดท้ายด้วยสงกรานต์ปีใหม่ไทยๆแล้วนี่นะเอารางวัลที่หนึ่งไปเลยนะเอาไปก่อนคนละตัวละตัว <laughs> เลขท้ายดูเอาเองเด้อนะเลขท้ายรถคันนี้ก็บอกปีที่แล้วก็ออกนะ ที่ระลึกจากหลวงพ่อน้อย เลขท้ายรถคันนี้ปีที่แล้วออกนะครับปีที่แล้วออกนะเราไม่บอกเราไม่บอกดูเอาเองดูเอาเอง เราไม่บอกเราไม่บอกนะ <laughs> บอกว่าปีที่แล้วออกปีที่แล้วออกนะ ปีที่แล้วออก สรงน้ำพระ สรงน้ำรูปหล่อหลวงพ่อน้อยนะครับนะ บุญญาบารมีของหลวงพ่อน้อยเดี๋ยวพวกเราก็ทราบกันอยู่ว่าท่านมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับนะเคารพบูชา นะ เราก็จะได้อานิสงส์นะได้อานิสงส์นะ ขอบคุณนะครับร้านองุ่นนี่นะ ร้านองุ่น จำหน่ายโอ้โหหลายอย่างเหลือเกินเนี่ย ไม่รวยวันนี้จะรวยวันไหน <laughs> ร้านองุ่นขายหลายอย่างบอกไม่รวยวันนี้จะรวยวันไหนรวยแล้วนะ อย่างน้อยๆวันนี้เรารวยน้ำใจกันนะ นี่คือ สภาพนะฮะสภาพสังคมไทย สภาพสังคมไทย เรายิ้มแย้มแจ่มใสให้กันนะครับนะปีนี้พิเศษหน่อยเพราะว่าเป็น 2559 นะฮะ อานิสงส์ก็ได้รับทันทีเลยฮะเย็นกายเย็นใจนะครับนะ เกิดสวรรค์ในอกนะครับ นึกเอาก็แล้วกันว่า แค่ไหน สวรรค์ชั้นดุสิตครับชั้นดุสิตนะฮะ ชั้นดุสิต
นี่ก็ได้ค่ะ
เชิญครับนะ
ยาย
กองบุญรถบุญของเรานะครับมา
ได้เลยค่ะตามสบายเลยค่ะ
อำนวยความสะดวกให้ถึงที่นะครับอานิสงส์ที่ได้เหมือนกันนะครับจะ ทำที่ไหนเหมือนกันนะครับเราได้ ในบ้านเราก็มีเราก็ทำ
เลยมาลองเลยมาเผื่อจะได้
จ้ะ ครับ
เชิญมาฝั่งนี้แล้วไงเราจะได้
เดี๋ยวจะมาทุกปี ถ้าเรามีกำลังอยู่ถ้าเรามีกำลังอยู่เราจะมาเจอรอยยิ้มท่านเนี่ยนะ ครับครับแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะฮะนี่นะครับสงกรานต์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 มาฉลองปีใหม่ไทยวันสงกรานต์ นะ
ปีนี้เลยมานี่เลยได้เชิญไหนๆก็ได้เชิญท่านข้ามฝั่งมาแล้ว
สงน้ำพระพุทธรูปก็เหมือนกับว่าเรามีศรัทธาในการที่จะชำระร่างกายของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้มีความสะอาดปราศจากมลทินนะครับ
ไปเปล่าลูกไปกับยาย พ่อน้อยวัดธรรมศาลานะอธิษฐานค่ะ
รวมทั้งอานิสงส์ที่เรา รดน้ำรูปหล่อหลวงพ่อน้อยซึ่งเป็นสาวก ขององค์สมมาสัมพุทธเจ้าเหมือนกันนะครับอานิสงส์ที่เกิดก็คือเรา ได้รับความเย็นกายเย็นใจ นะฮะจะทำการสิ่งใดก็ราบรื่นนะครับนะ ราบรื่นนะครับเกิดสวรรค์ในอกทันทีเลยนะครับนะเทียบเท่ากับสวรรค์ชั้นดุสิตเลยนะครับนะ นี่ครับสงกรานต์ปีใหม่ไทยนะครับสงกรานต์ปีใหม่ไทยสงกรานต์สงกรานต์นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงค่ะ
นะ ถ้าว่างๆก็เปิดวิทยุฟังตอนเช้าผมจะจัดรายการ 91.25 นะครับที่ธรรมศาลานะฮะ 7:30 นนะครับนะ รวมหลาน วันผู้สูงอายุช่วยกันบรรลุมวลแน่นี่เด็กๆนี่จะได้ซึมซับนะ ความเจริญงอกงามในด้านปัญญา สงกรานต์สงกรานต์สงกรานต์ รถบุญของเรานะครับนะ ได้อัญเชิญพระพุทธรูปและรูปหล่อหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะครับนะ
น้ำเราก็มีที่รถนะคะ
มา อำนวยความสะดวกให้ท่านนะหน้าบ้านท่านเลยนะครับนะเอาน้ำมาก็เอาผสมกันเลยเพราะน้ำเป็นสิ่งที่ดีมีคุณค่านะครับ อานิสงส์ของเราได้สรงน้ำพระในวันนี้เกิดทันทีคือเย็นกายเย็นจิตนะเย็นกายเย็นจิตนะ เกิดสวรรค์ในอกทันใด อยู่ตรงไหนอยู่ชั้นดุสิตเลยนะ
หัวใจสืบสานเป็นตำนานสง
ครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับนี่นะเอาเสียบไปเลยพุ่มเราก็จะ
แต่โบราณ
ขยายใหญ่โตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนะนี่ ครับ
จัดงานกันเดือนเมษ
สงกรานต์อย่างที่บอกปีใหม่ไทยปีใหม่ไทยนะฮะ สงกรานต์สงกรานต์สงกรานต์ เสียบเองแล้วเสียบเอง บอกเสียบไม่ถึงทำไม ถ้าฉันเป็นแขนไม่น่านะแกอยู่ตรงไหนฉันก็เสียบอยู่ สวรรค์ชั้นดุสิตครับนะเราได้ทันทีอานิสงส์ในการสรงน้ำพระนะฮะ ช่วงนี้นะครับเทศกาลปีใหม่ไทยเรานี่แหละนะครับ